ผู้บัญชาการกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการนำคณะทหารเรือร่วมทอดกฐินเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์วัดโคกจังหวัดตราดครับ เมื่อช่วงเช้าเวลา 9 นาฬิกาวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายน 2558 พลเรือตรีเอกราช พรหมลำพัก ผู้บัญชาการกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีถวายผ้ากฐินณวัดโคกจังหวัดตราด โดยมีนาวาเอกวัลลภ ชื่นเจริญสุข รองผู้อำนวยการกองโรงพิมพ์กรมสารบรรณทหารเรือพร้อมคณะร่วมเดินทางเป็นเจ้าภาพสมทบทุนเพื่อร่วมสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่ทดแทนกุฏิสงฆ์หลังเก่าที่พระสงฆ์อาศัยอยู่ปัจจุบันที่ขณะนี้ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาโดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญทอดกฐินกันเป็นจำนวนมาก โดยพิธีช่วงเช้าผู้บัญชาการกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนถวายพระพุทธและร่วมแห่ผ้ากฐินรอบพระอุโบสถร่วมกับพุทธศาสนิกชนจำนวน3รอบ ก่อนที่จะนำผ้ากฐินมาถวายให้กับพระประหลัดชวลิตชวลิโตเจ้าอาวาสวัดโคกประธานฝ่ายสงฆ์ก่อนที่พระสงฆ์จะร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ สำหรับวัดโคกซึ่งเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดตราดซึ่งมีพระประหลัดชวลิต ชวลิโตเป็นเจ้าอาวาสเป็นพระนักพัฒนาและเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในตำบลหนองเสม็ด ซึ่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่บริเวณกุฏิไม้หลังเก่าที่ปัจจุบันได้ทรุดโทรมเป็นอย่างมากจึงได้มีความประสงค์ที่จะบูรณะก่อสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่2ชั้นแทนหลังเก่าที่พระสงฆ์อาศัยอยู่โดยได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญทอดกฐินเพื่อสมทบทุนในการสร้างกุฏิสงฆ์ให้คงอยู่ถาวรสืบไป สำหรับยอดเงินทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ได้ยอดเงินเป็นจำนวน 249,089 บาทถ้วนครับ